ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้ Application หรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับวันนี้พบกับผมนะครับจันถาวรเพื่อนไอที วันนี้มีสิ่งดีๆมาฝาก เช่นเดิมนะครับวันนี้จะมารูปแบบ ระบบปฏิบัติการ iOS กันบ้างนะครับนานๆจะมาทีนะครับวันนี้จะมาพาเพื่อนๆมา ตรวจสอบสถานะนะครับ คำสั่งซื้อใน Lazada กันบ้างนะครับ เพราะว่า Application Lazada นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือ iOS นะครับ คนตาบอดของเราสามารถเข้าถึงได้ดีที่สุดถึงแม้จะไม่ 100% แต่ ก็ทำให้เรา กระเป๋าแบนได้เช่นเดียวกันนะครับ และ เมื่อเราสั่งซื้อไปแล้วบางคนก็ อยากจะตรวจสอบสถานะคำสั่งซื้อนะครับ ส่วนบางคนก็รู้แล้วก็สคิปผ่านไปได้เลยหรือจะมาลองศึกษาดูแนวทางว่าสำหรับโดยส่วนตัวของผมจันทวรเพื่อนไอทีนั้นมีวิธีไปตรวจสอบ สถานะคำสั่งซื้ออย่างไรนะครับจะได้ศึกษาไปร่วมกันนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ผมกดปุ่มหน้าหลักก่อนนะครับ ปุ่ม Home นะครับ
เลือกอยู่การบันทึกหน้าจอ กล้อง แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงก่อนเพราะว่า ผมได้ยินลำโพง อยู่ข้างในนะครับคือลำโพงสนทนาผมไม่มีหูฟังนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้หูฟังมานั่นเองนะครับก็อาจจะ ลำบากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ พร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถปลดล็อกเข้าสู่หน้าหลัก iPhone แล้วไปที่ Application Lazada ได้เลยครับ
YouTube B I S C B Lazada ชับ Lazada รายการใหม่213รายการ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอ Lazada แล้ว double tap เข้าไปได้เลยครับ
Lazada กระเป๋าเก็บความเย็น
เขาจะเป็นกระเป๋าเก็บความเย็น หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
Ice Cool Bag กระปุกออมสิน ATM 2023 กระเป๋าใส่น้ำแข็ง
ผมมี วิธีนะครับ ก็คือวิธีที่1 ปัดไปจน
กระปุกออมสิน ATM
ถึงรายการสุดท้าย
กระเป๋าเก็บความเย็น
นะครับอันนี้มันยาก เกินไป
Ice Cool Bag
วิธีที่2ใช้นิ้วเดียวนะครับจิ้มมุมขวาล่างของหน้าจอครับ
กระปุกออมสิน ATM 2023กระเป๋าใส่น้ำแข็งรายการแท็บลาทับคอนโทรลเลอร์ขีดล่าง Account Button แท็บ5จาก 5
อันนี้คือ Account ให้เราปัดมา ปัดซ้ายนะครับ
ลาทับ controller ขีดล่าง cart button 4รายการ แท็บ 4จาก 5 ลาทับ
อีกทีนึง
controller ขีดล่าง message button 99 บวกแท็บ 3จาก 5
ตรงนี้แหละนะครับที่เราจะเข้าไป Message หรือมีอีกวิธีหนึ่ง สมมุติว่าผมเข้ามา Application Lazada นะครับ ผมกด Home ออกไปก่อน
Lazada รายการใหม่ 213 รายชับ Lazada รายการใหม่ 210 Lazada กระเป๋าใส่น้ำแข็ง
เข้าไปใหม่ เมื่อเข้ามาแล้วให้เพื่อนๆใช้
กระปุกออมสิน ATM
4 นิ้วคราวนี้นะครับ
กระเป๋าเก็บความเย็น
4 นิ้วแตะ ล่างหน้า จอนะ ครับ
Ice Cool Bag
ใกล้จะถึงปุ่ม
กระปุกออมสิน ATM 2023
ไม่ใช่ปุ่ม Home ดิโทรศัพท์รุ่นใหม่ไม่มีปุ่ม
กระเป๋าใส่น้ำแข็ง
Home แล้วนะครับ ใกล้ด้านล่างของหน้าจอนะครับแตะ4นิ้วครับ
กระปุกออมสิน ATM รายการแท็บลาทับ controller ขีดล่าง Account button แท็บ5 จาก5
เขาก็จะไป ท้ายสุดนั่นเองนะครับแล้วปัดซ้ายมาหา Message นะครับ
ลาทับ controller ขีดล่าง cart button 4รายการแท็บ4 จาก 5
อันนี้รถเข็นนะครับ cart เนี่ย อันนี้รถเข็นอันนี้เราจะไม่ไปยุ่งปัดซ้ายมาอีกครับ
ลาทับ controller ขีดล่าง message button 99บวกแท็บ3จาก 5
อันนี้ครับ Message นะครับ เข้าไปเลยครับ
เลือกอยู่ลาทับ controller ขีดล่าง message button 99บวกแท็บ3จาก5
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มี2วิธี3วิธีเหมือนกันนะครับ1ให้ปัดซ้าย ไปยังด้านบนนะครับ2ให้เอานิ้วจิ้มเข้าไป จิ้มตรง มุมบนซ้ายของหน้าจอครับ
ปุ่ม
หรืออีกวิธีหนึ่งใช้4นิ้วคราวนี้เมื่อกี้เราแตะด้านล่างของหน้าจอใช่ไหมตอนนี้เราแตะด้านบนของหน้าจอครับก็จะเป็น
ข้อความ
ข้อความนะครับ ให้เราปัดขวามาคราวนี้
Social Network Black เลือกทั้งหมดเป็นอันแล้ว
อันนี้ยังไม่ใช่ครับ
ปุ่ม
ปุ่มนะครับปุ่มแรกนี่คือ
Shopee ตอนนี้ท้ายปีระเบิดลดแรงลดสูงสุด 80% บวกโค้ดลดเพิ่ม 12%ห้องตาหมากรุก
เราจะไปดูข้อความการแชทระหว่างเรากับร้านค้า นะครับหรือร้านค้าแชทมาหาเรานะครับก็จะเป็นปุ่มนี้แหละนะครับปุ่มแรกนะครับ เราอาจจะทักถาม รายละเอียดของสินค้านั้นๆนะครับแล้วก็เข้าไปอ่านอยู่ในนี้นะครับ ปัดขวาไปครับ
ปุ่ม
ปุ่มอันที่2นะครับอันนี้แหละที่เราจะเข้าไปตรวจสอบสถานะคำสั่งซื้อนะครับเข้าไปเลยครับ
ดึงลงเพื่อ refresh
เมื่อ double tap เข้ามาแล้วนะครับให้ปัดขวาไปครับ
เหลือ1 item พัสดุกำลังถูกจัดส่ง 10:08 ก่อนเที่ยงพัสดุของท่านอยู่ระหว่างการจัดส่งโดยเลข TH กรุณาเตรียมเงินจำนวน890
นะครับอันนี้คือ สถานะ ของผมกำลังจะมาส่งนะครับ ผมต้องเตรียมตังประมาณเท่านี้เท่านี้ อันนี้คือถึงขั้นตอนที่เขาจะมาส่ง ถ้าเขามีข้อความอย่างนี้มา สมมุติว่ามาวันนี้นะครับ ของผมก็มาวันนี้แหละณขณะที่ผมบันทึกอยู่นะครับ ผมก็ต้องอยู่รอเพื่อรับสินค้านั้นๆ เว้นแต่ ถ้าเราจ่ายตังไปก่อนนะครับ เขาจะไม่แสดงยอดเงินออกมานะครับ และที่1 item ก็คือเราสั่ง 1 ชิ้นนะครับ สมมติว่าเราสั่งซื้ออะไรล่ะ กระเป๋า เราจะสั่ง 1 ใบ ก็จะเป็น 1 item สั่ง 2 ใบก็จะเป็น 2 item ถ้าเราสั่งลำโพง ถ้าเราสั่ง1ตัวลำโพงบลูทูธ1อันหรือ 1 ตัวก็จะเป็น 1 item นั่นเองนะครับ อันนี้ผมสั่ง 1 ชิ้น ก็จะเป็น 1 item นะครับ
ปุ่ม เหลือ1วันในการตรวจสอบสินค้าดึงลงเพื่อ refresh
เขาจะกระโดดไปกระโดดมานะครับ อันนี้ให้เราใช้4นิ้วแตะ ด้านบนหน้าจอครับ
Icon back ปุ่มย้อนกลับ
เขาจะบอกว่า item back นะครับ
Icon back ปุ่มย้อนกลับ
icon back นะครับ แล้วให้เราปัด ขวามาครับ
คำสั่งเหลือ1 item พัสดุกำลังถูกจัดส่ง 10:08 นาทีก่อนเที่ยงพัสดุของท่าน
นี่ครับปัดไปอีก
3 item การจัดส่งสำเร็จเมื่อวานกรุณาตรวจสอบและยืนยันสินค้าภายในระยะเวลาที่กำหนดออเดอร์
นี่ 3 item ก็แสดงว่าผมซื้อ 3 ชิ้น นะครับ
เครื่องหมายตัวเลข 794ล้านล้าน 783,962ล้าน 248,099 tracking เครื่องหมายตัวเลขเลขเหลือ1วันในการตรวจ7
ผมซื้อกระเป๋าเก็บความเย็น3ใบนะครับก็คือ 3 ชิ้น เขาก็เลยบอกว่า 3 item นะครับ
item การจัดส่งสำเร็จ 14 เครื่องหมายทับ12 เครื่องหมายทับ
อันนี้ 7 item ก็คือผมสั่ง 7 ชิ้น
2023 กรุณาตรวจสอบและยืนยันสินค้าภายในระยะเวลาที่กำหนดออเดอร์
นั่นเอง นะครับ
เครื่องหมายตัวเลข 793ล้านล้าน 271,364 ล้าน 748,099 tracking เครื่องหมายตัวเลขเคอร์คู่ 0 1 1 4 3 กลุ่มแถวที่2ถึง8จากกลุ่มแถวที่2ถึง8จาก
ถ้าเราอยากจะย้อนกลับไปก็นี่แหละ 4 นิ้วแตะด้านบนหน้าจอ ทีหนึ่งนะครับ
icon back ปุ่มย้อนกลับ
icon back นะครับ ก็ double tap เลย
icon back ข้อความ
นะครับ หรือจะกดหน้าหลักออกไปก็ได้นะครับ ใช้นิ้วลาก
Lazada รายการใหม่ 211 รายการ
นี่ครับ
แต่2ครั้งเพื่อเปิด
เราก็ออกมาได้แล้วนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีตรวจสอบ คำสั่งซื้อของผมนะครับ จะยากจะง่าย นะครับ อันนี้เป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ส่วน Android นะครับ เดี๋ยวถ้ามีจะเอามาแนะนำนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังหาตัวเหมาะสมยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ ดู ระบบ iOS ไปก่อนกันแล้วกันนะครับ อาจจะแนะนำได้ไม่ค่อยดีพอนะครับ อย่างไรก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
เลือกอยู่การบันทึกหน้าจอ
ก็ สำหรับวันนี้ ผม จันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ ก็ต้อง อำลาอาลัยไปด้วยเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเสพสื่อไอทีอย่างสร้างสรรค์ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนรอบข้างนะครับ วันนี้ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพและร่ำรวยเงินทองกันทั่วหน้านะครับ ผมจันถาวรเพื่อนไอทีไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ถ้าท่านชื่นชอบสไตล์การแนะนำสาธิตวิธีการใช้ Application หรือโปรแกรมต่างๆของเพื่อนไอทีอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเพื่อนไอทีของเราด้วยนะครับ